สบายดีพี่น้องสบายดี พี่น้องสุขุสุขคนนะพี่น้องพบกับสองบ่าวโขงอีกแล้วพี่น้องมื้อนี้ มื้อนี้พบกันในยามเช้าๆพี่น้องนี่ นี่สิพาชม บรรยากาศพี่น้อง นาพี่น้องเอ้ยเขานาพี่น้องไปไปชมนำกันพี่น้อง ก่อนอื่นก่อนไปพี่น้องถ้าเห็นกะ ผมมากะฝากกดติดตามด้วยพี่น้องเด้อแล้วก็กด กระดิ่งแจ้งเตือนนำพี่น้องเพื่อบ่ พลาดคลิปต่อๆไปนะพี่น้องเนาะ โอเคพี่น้องนะครับไปชมบรรยากาศทุ่งนาเลยพี่น้อง เช้าพี่น้อง เขียวงามเลยพี่น้อง นี่บ่คงสิพาออกไปเลาะน้ำนาพี่น้อง ฝนมาตกกะประมาณ สองอาทิตย์เลยพี่น้องทางบ้านเบาโคงกะ แดดกำลังขึ้นประมาณ สบายหูพี่น้องสบายตา อาจจะย่างหลายบ่ได้พี่น้องเพราะว่ากล้องบ่ได้กันสั่นพี่น้องเอ้ย เอ่อพี่น้อง แต่ก่อนมามุมนี่พี่น้องสิมีต้นตาลอยู่เนาะประมาณ สามต้นแต่ตอนนี้ เจ้าของเขาเจ้าบักไปสองต้นก็เลยเหลือต้นเดียวพี่น้อง แต่ก่อนมีต้นตาลที่งามกว่านี้ วิวก็งามพี่น้อง บักชมวิวไปเรื่อยๆพี่น้องเอ้ย อยากไปเรื่อยพี่น้องนาบ่อโค้งก็ อยู่กลางหมู่พี่น้องอยู่ประมาณต้นไม้สองต้นใหญ่ๆ สบายตาพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวลงมาเคี้ยวหู อีกเดือนสองเดือนพี่น้องก็ เขาก็จะเปลี่ยนสีอีกที่หนึ่งพี่น้อง แล้วกลายเป็นสีทองพี่น้องทีนี้ คลิปนี้ก็เบิ่งสีเขียวไปก่อนเนาะพี่น้องเนาะ นี่พี่น้องฮอดหน้าบ่โคงแล้วพี่น้องเอ้ย น้ำเริ่มแห้งเลยพี่น้องบ่มีน้ำเลย สังเกตว่าน้ำแห้งไปเลยพี่น้อง น้ำแห้งหญ้าก็มาพี่น้องเริ่มมาหญ้า นี่ประมาณนี้พี่น้อง เขตนี้ไปหน้าบ่โคง เขตนี้ แล้วก็เลาะลงประมาณให้ ถึงอุ้มนะพี่น้อง อุ้มนิดหน่อยแล้วก็ขึ้นมา แค่ต้นไม้ที่เห็นนี่เนาะแล้วก็ตามทางมานี่แล้วก็มามุมของบ่โคงอยู่นี่ นับแล้วเฉลี่ยแล้วก็ประมาณ ยี่สิบกว่างานพี่น้อง ยี่สิบกว่างานถ้าเป็นภาษาลาวก็ยี่สิบกว่าไร่เพราะว่าไร่หนึ่งก็สิเป็นประมาณนี้เนาะ เหยียดพี่น้องเบิ่ง อันนี้คือเป็นเป็นคันนะพี่น้อง ไร่หนึ่ง แล้วก็สิมีคันอีกประมาณ เลยลักเป็นนิดนึง ไร่ก็จะยาวไปถึงต้นไม้ อันนี้คืองานหนึ่งนะพี่น้อง แบบ งานน้อยพี่น้องของนาบ่โขงบ่คือทาง ทางบ้านอื่นเขาเจ้าอาจจะแบบเกตใส่รถเกตไปนะพี่น้องเนาะอาจจะเป็นไร่ใหญ่ พี่น้องมาเบิ่งโดยรวมแล้วก็ หญ้าก็เริ่มขึ้นพี่น้องเพราะว่า เพราะว่าบ่มีน้ำเนาะพี่น้องเนาะหญ้าส่วนหลายที่เป็นหญ้านี่นะพี่น้องนี่ แล้วก็หญ้าต้น เป๋ๆบ่ฮู้ว่าชื่อมันจังไดพี่น้องนี่ นี่หญ้าต้นแบบนี้ขึ้นมาแทนกกเขา นี่ก็หกเลยพี่น้อง แต่ก็เบิ่งโดยรวมแล้วเขาบ่โขงก็เขียว ใส่ปุ๋ยไปสองสอบพี่น้องเอ้ย ปีนี้ ใส่ห้องพื้นสอบหนึ่งกันก้อนดำนะพี่น้อง แล้วก็ว่านปกเทิงอีกสอบหนึ่ง เพราะว่าหน้ายี่สิบกว่าไร่เนาะเนาะพี่น้อง ก็เลยแบบ ใส่หน่อย นี่พี่น้อง ลมวอยๆพี่น้องเอ้ยช่วงเช้า ต้นสีดาพี่น้อง หมากดกๆพี่น้องเอ้ย หมากดกแต่ มีแต่หมากนิดหน่อยเนาะ ยังบ่ใหญ่ สีดานา นี่แหละพี่น้องให้เบิ่งเขาบ่คงอีก หญ้าเริ่มขึ้นแล้วพี่น้อง <laughs> แซงเขาไปเลย น้ำบ่มีพี่น้องหญ้าขึ้นเลยน้ำบ่มี พี่น้องว่าจะได้กินข้าวพี่น้องเอ้ยหยาหลายแต่ จากเบื้องหน้าบ่าวโขงพี่น้องมาเบื้องหน้าตรงข้ามกันเนาะ มาเบื้องหน้าเพิ่นตรงข้ามกัน แต่ว่าเพิ่นดำที่หลังบ่าวโขงนะพี่น้องหญ้าเพิ่นก็ยังบ่ค่อยเกิด เขาเพิ่นก็เจ้ากำลังเขียวขึ้นเนาะ อันนี้คือหน้าตรงข้ามกันพี่น้อง ความแตกต่าง ฝั่งนี้เป็นหน้าเขาเจ้า ฝั่งนี้เป็นหน้าบ่าวโขงเนาะ หน้าไก่กัน โดยรวมพี่น้อง สบายตาพี่น้องเนาะเขียวงามเลย สบายหูสบายตาพี่น้องเนาะเขียวอยู่ข้างล่างนั่นพี่น้อง พอกันไหมพี่น้องคลิปหน้าแล้วคลิปนี้ไปแล้วก่อนไปพี่น้องคือเก่าพี่น้องเอ้ย ฝากกดติดตามด้วยพี่น้องเด้อครับมาชมใหม่กะ กดไลค์กดแชร์ให้นำพี่น้อง สนับสนุนนี้เด้อพี่น้องเด้อ สนับสนุนเบิ่งคลิปให้บ่าวโขงแน่พี่น้อง แล้วก็กดติดตามให้แน่พี่น้อง แล้วคลิปนี้ไปแล้วสบายดี